สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Amstetten ค่ะ แฟนของบีก็จะมาธุระนะคะมาหาเพื่อน เพื่อนคนนี้ก็บีเคยมาหลายรอบแล้วนะคะที่เขานะคะมีแฟนเป็นพี่คนไทยนะคะที่เปิดร้านไทยนะคะ ตอนนี้เราก็มากับสมาชิกนะคะ ครอบครัวเล็กๆเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะแฟนของบีก็กำลังเติมน้ำมันอยู่นะคะเพื่อนๆ ที่นี่นะคะ เวลาที่เติมน้ำมันอ่ะเราก็จะต้องเติมเองนะคะ จะไม่มีคนบริการเหมือนที่ประเทศไทย <laughs> แล้วก็การเข้าห้องน้ำในปั๊มนะเพื่อนๆ มันก็จะไม่ฟรีเหมือนบ้านเรานะคะ ที่นี่ถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกค้ามาเติมน้ำมันมาซื้อของเราสามารถที่จะเข้าไปในห้องน้ำได้นะคะ คือเขาจะทำห้องน้ำไว้ข้างนอก แล้วเขาก็จะล็อกกุญแจ เวลาที่เราจะเข้าห้องน้ำอย่างเราเติมน้ำมัน หรือว่าเราไปซื้อของนะคะเขาเราก็จะขอกุญแจเขาเขาก็จะให้กุญแจเราแล้วก็เข้าไปห้องน้ำนะคะ เขาจะไม่ฟรีเหมือนบ้านเรานะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่ลูกค้าเขาเราก็เข้าไม่ได้นะคะ ตอนนี้กำลังเติมน้ำค่ะ อากาศในวีนนะที่บีมานะเพื่อนๆ มันก็แบบว่า แสงแดดสว่างไสวนะคะ พอมาที่ Amstetten แค่นั้นแหละเพื่อนๆ อากาศแบบอึมครึมมากๆเลย โทนี่ สวัสดีครับ วันนี้นะคะอากาศที่ Amstetten ไม่ค่อยดีเลยเป็นแบบเออมันคล้ายๆกับมันเริ่มหนาวนะเพื่อนๆ แล้วก็เอ่อมีเมฆเยอะนะคะ มันก็เลยเป็นอึมครึมเนาะไม่เหมือนในวีนที่เมื่อเช้านี้เราขับรถมาแล้วแบบท้องฟ้านี่เป็นสีฟ้าเลยนะ Wo willst du denn hin?
Jetzt <clears throat> fahren wir noch in Neulengbach den einen Teich anschauen, den großen.
น้อย อ่าฮะ
Beim Doktor gehen wir den Wasserstoff raus.
อ่าฮะ
Rufen wir voran beim Wirt, weißt.
อ่าฮะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะคะ <laughs> มาบ่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็จะรู้จักกันก็จะมาบ่อยหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่เมือง Amstetten ค่ะ เรามาร้านโดนัทคอกซึ่งเป็นร้านอาหารไทย Imbiss เป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ เปิดอยู่ที่เมือง Amstetten เขาก็จะเปิดทุกวันพุธจนถึงวันอาทิตย์ ซึ่งบีเองกับแฟนนะก็จะมาที่นี่บ่อยมาก เพราะว่าแฟนของบีกับแฟนของพี่เขานะคะ เป็นเอ่อเป็นเพื่อนกันค่ะ ส่วนตัวบีนะคะก็ได้มารู้จักกันกับพี่เขาก็เพราะว่าแฟนของบีกับแฟนของพี่เขานะคะเป็นเพื่อนกัน และอีกอย่างหนึ่งพี่เขาเป็นคนไทยค่ะ ก็เลยคุยกันนะคะเข้าใจ ตอนนี้นะคะบีกะว่าจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูข้างในนะคะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าเขาเยอะมากๆเลยค่ะ บีก็เลยเกรงใจนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวกฝรั่งอะค่ะเขาก็จะเป็นแบบโลกส่วนตัวสูง เขากลัวว่าเราอะจะไปถ่ายแล้วติดหน้าเขาอะไรอย่างนี้นะคะ บีก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อค่ะเพื่อนๆ บีไปถึงนะคะ บีก็สั่งข้าวผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวมาทาน แล้วก็แฟนของบีก็ทานเบียร์แล้วก็ทานข้าวนะคะ ก็สั่งข้าวผัดกะเพรากันคนละจานค่ะ หลังจากนั้นพอเรากินอาหารเสร็จเรียบร้อย แฟนของบีกับแฟนของพี่เขานะคะ ก็คุยกันได้สักพักหนึ่ง แล้วแล้วจากนั้นนะคะ บีก็ขอตัวกลับ เพราะว่าวันนี้นะคะ บีเดินทางมาที่เมือง Amstetten แล้วก็ช่วงเย็นๆบ่ายๆนะคะ บีก็จะเดินทางไปที่เมืองสเตอร์ซิงเพื่อที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูบ้านใหม่กัน วิดีโอนี้นะคะ บีก็เข้ามาทักทายพี่ๆเพื่อนๆนะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บีก็จะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดู วันนี้นะบีก็นั่งรถทั้งวันเลยออกจากบ้านนะจากวีนไป Amstetten หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล แล้วก็จาก Amstetten นะไป นอยเล็กปากนะก็อีกประมาณร้อย ร้อยกิโลนะคะกลับจากนั้นก็เดินทางต่อไปที่เมืองสเตอร์ซิงแล้วก็จากสเตอร์ซิงถึงจะกลับวีนนะวันนี้ก็เดินทางหลายร้อยกิโลเลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัน หนึ่งพัน กิโลที่บีกับแฟนนะได้เดินทางนะคะไปตามเมืองต่างๆบีก็เลยได้เก็บภาพวิวบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะบีจะพาเพื่อนๆนะไปชมบ้านนะคะว่าเป็นยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้บีไปก่อนสวัสดี Auf Wiedersehen.